สำหรับคนที่ชอบกินข้าวต้มกระดูกหมูวันนี้เราจะมาทำข้าวต้มกระดูกหมูกันนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เราไม่ได้ใส่พริกไทยนะคะ ไม่ไม่ใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะ เพราะว่านี้ทำให้คนป่วยกิน กระดูกหมู กระดูกหมูเอาส่วนไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็น ขึ้นช่ายผักชี รากผักชี แล้วก็ใส่ซุปคนอร์ลงไปนะคะ ก็เอาลงไปต้มค่ะ มาดูวิธีการทำก่อนอื่นเราก็ล้างกระดูกหมูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทำให้เพื่อนๆชมก่อนนะ เราทำแค่มื้อเดียวนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ทำเยอะ จริงๆกระดูกหมูซื้อมาก็ประมาณสองกิโลนะคะ แต่ว่าเราก็จะแบ่งส่วนกินนะ ใช้กระดูกหมูประมาณ อ่า หกชิ้น นะคะ กินมื้อเดียวค่ะ นี่เราก็ล้างให้เกลี้ยงๆเลยนะ เนี่ย เนื้อเยอะมากเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนื้อนี่เยอะจริงๆเนี่ยค่ะ โอเคเราล้างเสร็จเรียบร้อย เติมน้ำลงในหม้อเยอะนิดนึงเพราะว่าเราต้องการต้มกระดูกหมูให้เปื่อย นะคะเดี๋ยวน้ำมันก็จะค่อยๆแห้ง ต้มน้ำให้เดือดแล้วเราค่อยใส่กระดูกหมูลงไปค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ใครมีรากผักชีใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่พริกไทยสดใส่รากผักชีลงไปได้เลยนะคะ น้ำซุปเราจะได้หอม ค่ะเดือดแล้วเพื่อนๆ ใส่กระดูกหมูลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่กระดูกหมูลงไปแล้วค่อยๆตุ๋นนะคะใช้ไฟอ่อนๆ คราวนี้เราก็จะใส่ซุปคนอร์ลงไปหนึ่งก้อนนะเพื่อนๆ เพิ่มรสชาติ เนี่ยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไป แล้วก็ ใช้ไฟอ่อนสุดๆนะให้เดือดก่อนแล้วค่อยหรี่ไฟใช้ไฟอ่อนสุด คราวนี้เราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ พอละ หรี่ไฟเลยค่ะ แล้วก็ตุ๋นใช้เวลาประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งค่ะ ให้กระดูกหมูมันเปื่อยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ อันนี้ต้มได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่เสร็จ ต้มต่อค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูกัน น่าทานมากเห็นไหมเอ่ย นุ่มๆเลย เปื่อยแล้วค่ะ โอเค แล้วก็ตักใส่เลยเพื่อนๆ ข้าวต้มกระดูกหมู มีลูกชิ้นด้วย ร้อยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยทานได้แล้วค่ะ น่าทานมากเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวต้มกระดูกหมูเพื่อนๆ